โอเคต้องกล่าวก่อนสวัสดีทุกท่านนะถ้าเรารับชมรายการ Ped Cher นะครับผมก็วันนี้อยู่ผมในเกม GTA SAN แอดกันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์Iron Man Sing นะครับก็วันนี้เราจะมาหมอบสาย4กันมันๆเลยครับก็วันนี้สาย4คนไม่ค่อยเยอะนะแต่เราก็จะมาหมอบกันนะครับก็วันนี้เราเอา XMax300 มานะครับ โหเสียงเดินดุมากผมชอบมากแล้วก็ skin นี้มันเป็น skin แจกแล้วในกลุ่ม Street Drag Thailand นะกลุ่มเซิร์ฟ Street Drag ผมก็ลืมแล้วว่าเอามาจากใครครับ skin ทัวร์เครดิตได้นะครับผมเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปหมอบเรามารีวิว XMax300 คันนี้กันดีกว่าครับนะครับเราขอเปิด วัดกล้องก่อนโอเคเปิดละมาโอ้ย ทำไมขยับช้าจังวะ อันนี้ปั๊มหน้าครับก็เป็นปั๊ม Brembo เขาเรียกว่าอะไรปั๊มค้างคาววะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ ไม่รู้ว่ะสายเบรกก็จะเป็นสายคู่วะสายน่าจะเป็นสายเออนะครับแล้วก็ไล่น็อตไทเทแล้วก็โช้คหน้าก็เป็นโช้ค stage 6ครับผม stage 6ก็น่าจะงานเทียบนะอะไรปั๊มเบรกน่าจะเป็นงานเทียบนะดูทรงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่ะแล้วจานก็เป็นจานอะไรไม่รู้ ไม่น่าใช่จานเดิมน่าจะเป็นจานแต่ง น่าจานคาวาหรือจานอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่มั่นใจครับอะไรเรื่องรถผมก็ไม่รู้เลย อันนี้ก็เป็นโช้คหน้าคู่ stage 6อีกฝั่งนึงครับอันนี้ปั๊มซ้ายครับน่าเป็นปั๊มค้างคาวเหมือนกัน น่าเป็น Brembo ทรงปั๊มค้างคาววะผมก็ไม่รู้ว่ะแล้วเป็นสายเอิญคู่ครับผมแล้วก็มีอะไรตัวต่อวะ ข้อต่อปั๊มข้อต่อสายเบรกแล้ว โอเคครับแล้วก็ได้ แกนล้อทองนะแล้วก็ น็อตไทเทไล่บางจุดครับแล้วก็มีอันนี้น็อตเดิมไม่ก็น็อตเลสนะ อะไรเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยเชี่ย อันนี้ก็เป็นกล่อง ECU Shop นะครับผม โอ้รถคันนี้ใส่ ECU ด้วยแล้วก็เป็น Regulate แล้วผมแล้วก็มีพวงมาลัยไหว้แม่ยานางครับผม แล้วมีปั๊มบนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะเราดูชุดหลังก่อนชุดหลังก็จะมีโช้ค YS นะครับผม YS น่าจะดูทรงน่าจะเป็น YS แท้นะครับแต่มันเหมือนทรง YS ใส่เวฟมากกว่า มันเหมือนโช้คใส่เวฟนะ ครับแล้วก็มี อะไรเนี่ย ปั๊มล่างครับเป็น ปั๊มด้วงนะน่าจะปั๊มด้วงนะแล้วก็มีสายเบสนะน่าสายเอิญแต่งแล้วก็เป็นดิสโก้ดิสโก้หน้าหลังเลย โคตรสวยครับผม เหมือนแบบขวัญใจไหลเทียมนะเหมือนจะเป็นอะไรเทียมหรือแท้ผมก็ไม่มั่นใจอาจจะแท้ได้นะ แล้วก็มี นี่ก็เป็นปั๊มด้วงเหมือนกันครับแล้วมีสายเอิญเหมือนกันและโช้คเนี่ยโช้คก็เป็นโช้ค YS นะครับ อันนี้ท่อก็เป็นท่อเดี๋ยว ท่อ Akrapovic ครับ แล้วก็เป็นเหมือนจะเป็นคาร์บอนนะ แล้วมีคอท่อ คอน่าจะเป็นคอไทเทคอใหญ่เลยเนี่ยน่าจะเป็นคอ2นิ้วแล้วก็สปริงไทเทด้วย อันนี้พักเท้า น่าจะ ไม่เดิมก็แต่งนะถ้าแต่งก็น่าจะเป็นพักเท้าจระเข้แต่ผมว่าน่าจะเป็นพักเท้าเดิมผมก็ไม่รู้ว่าไม่เคยขี่ XMAX แล้วก็ API ครับผมก็มีกล่อง API 1กล่องตรงนี้ครับใส่2กล่องเลยวะ อีกข้างหนึ่งก็ ECU อีกข้างหนึ่งก็ API เย้แรงจัดนะเดี๋ยวเรามาดูปั๊มบนนะชุดบนเดี๋ยวกดเพลิน ชุดบนก็จะเป็นกระปุกแต่งนะน่าจะเป็นปั๊มน่าจะเป็นอะไรวะ ปั๊มลอยวะ ปั๊มลอยแล้วก็ใส่กระปุกสีทองอะไรประมาณนั้นนะไม่มีหน้าไม้ โอเคครับแล้วรถคันนี้ก็เปลี่ยนสีได้ครับผม XMAX เปลี่ยนสีได้ ถ้าขับก็ไม่แน่ใจว่าตรงหรือเปล่าอาจจะเป็นที่ skin ด้วยแต่ก็ สวยอยู่ถ้าขับผมชอบไป เราไปลองหมอบเลยดีกว่าปะ รีวิวเสร็จแล้ว ก็สายสี่ไม่มีคนเลยครับผมวันนี้เซิร์ฟ Iron Man ตอนนี้มีอยู่112คนไป หมอบกันเดิมๆไม่ทำลูก ดัดกันยาวๆ อ๋อรถแรงจัดครับ ไม่มีคู่แข่งเลยอ่ะ วันนี้เขาไปเลย อ๋อเขาไปแข่งรถกันนี่หว่า สายสี่ไม่มีคนเลยอ่ะ โอ้แย่ว่ะ เดิมครับเดิม เดิมไม่ทำลูกแต่งภายนอกอย่างเดียว XMAX ลูกเดิมก็ XMAX 300ลูกน่าจะ70ได้มั้ง น่าจะ60-70อะผมก็ไม่แน่ใจว่ะ น่าจะลูกใหญ่อยู่ลูกเดิมๆน่าจะ70 80เลยมั้งผมก็ไม่รู้ว่ะ ไป 3 2 1ไปครับผมหมอบคนเดียวก็เฟี้ยวได้ ไปครับ ปกติสายสี่ที่คนเล่นเยอะแล้วเขาเล่นหายไปไหนหมดวะ อะไรวะ ตอนนี้ผมอยากจะเล่น FiveM อ่ะเพื่อนๆมีเซิร์ฟ FiveM เซิร์ฟไหนแนะนำผมก็บอกได้นะผมก็อยากเล่น เซิร์ฟ FiveM ฮัลโหล เฮ้ยเริ่มมีคนมาแล้วอ่ะ พอดีว่าผมจัดคอมใหม่ครับเป็นคอมก็สเปคกลางๆแหละพอเล่นเกมได้นิดหน่อย นะ เอ้ยเสียงเหมือนเลื่อนรถเลย ไม่ได้เลื่อนรถใช่ไหม ไปครับผม ไม่มีคนมาแข่งด้วยอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับแข่งว่าครับแข่งว่าครับตรงโน้นนะครับมาแข่งว่าครับ เหมือนกูเป็นเด็กโป่ไอ้เหี้ยท้าแข่งรถไอ้สัตว์แพ้เผารถงี้ไปไอ้เหี้ยรถเชงอ่ะ ไป เราเอ็กแม็กมาหมอไอ้รถทิปมาเนี่ย สกินแนวสกินตรงทิปด้วยสัตว์รถทิปอ่ะ โอ้วันนี้สายสี่ไม่มีคนเลยอ่ะแย่ว่ะเฮ้ยมาตอนไม่มีคน โอเคเมื่อกี้ผมพูดถึง FiveM ใช่ป่ะนั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆมีเซิร์ฟ FiveM เซิร์ฟไหนอะให้ผมเล่นอะบอกผมได้นะผมก็อยากจะเล่นอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ผมมี GTA V อยู่อยากเล่น FiveM อยู่ แบบขอแบบเซิร์ฟที่มันแบบ whitelist สอบง่ายๆแล้วกันคนเล่นเยอะๆอะคนเล่นเยอะๆ whitelist น่าจะยากอยู่อะแต่ผมก็อยากเล่น FiveM อยู่นั่นแหละเพื่อนๆแนะนำได้นะจุ๊บๆ ไป ไม่มีคนว่ะ เต่าเลย เดี๋ยวเราลองหมอบไปสุดสายก่อนนะ ครับผมเรียบร้อยครับ Android แน่นอนครับ ถ้าชนแล้วตกอ่ะน่าจะเป็นโทรศัพท์นะเพราะ PC มันสามารถเปิดปิดอะไรหมอดล้มหนได้ใช่ไหมเซิร์ฟเนี้ยน่าใช่ละ หมอบสุดครับผม XMAX 300หมอบสุดตาราง โยโย่โอ้ย รถคันแรงจริงของจริงครับคันนี้ FPS ผมว่าไม่ได้วิ่งสูงนะวิ่งอยู่ประมาณสักเท่าไหร่30เอง อยากวิ่งถึง60แต่คอมมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนี่ GTA SAN วิ่งอยู่แค่30เองนั่นนะ รถคันนี้สูงนะ รถคันนั้นสูงแน่เลยเพราะว่าผมลงวัดนี้แล้วแม่งโดน ไอ้หน้าลอยหน้าลอยว่ะ โอ้อะไรอ่ะ อ้าวเขาหลุดเฉย โอ้แย่ว่ะ อุตส่าห์มีคนรอด้วยเสือกหลุดอีก โอ้ นี่ครับ เพราะว่าคันนี้ถ้าเวลาแบบ แอดเขาจัดทริปอะ เวลาแอดเขาจัดทริปไปนู่นไปนี่ไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนอะเอา XMAX ไปเอา XMAX 300ไปหมดผมว่ามันก็หนุกอยู่นะไม่แบบมันโซคืออะเพราะ XMAX เขาชอบเอาไปเป็นรถทริปกันใช่ปะล่ะ ถ้ามีพวก 2T KR Super อะไรพวกนี้โอ้โหบอกเลยมันจัดไอ้เหี้ย ไป เริ่มนี้ตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ไหนวะเนี่ย เงียบเหงาจริงๆเลย หมอ ถ้าขับแบบกดค้างแล้วเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ย ถ้าสมมติว่าชนรถที่มันไม่มีคนอ่ะมันก็ปกติอ่ะมันก็ชนแล้วล้มปกติแต่ถ้ามันมีคนอ่ะเราจะไม่เป็นไรอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่เป็นไรเลย ผ่านได้เฉลียวเลย เอาไอ้เหี้ย มาต่อยกูไหมเนี่ย บ้าเปล่าไม่ไหวแล้วไม่ไหว ไอ้ประตูกันเราวันนี้เนี่ยแย่ว่ะ เว้ย สายสี่ไม่มีคนเลยเหรอเพื่อนๆ เราลองไปเทสสนามดีกว่าไหม ไปถนนเพชรเกษมมันมีคนเฮ้ยมีคนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเรือผมว่ะ เฮ้ยมันจะเอาผมว่ะ เฮ้ยนี่มันวัยรุ่นส่งเอเนี่ย มันจะเอาผมไปเฮีย เอ้ยเพชรเกษมพอมีคนอยู่ได้อยู่ โอ้โห FPS เหลือนิดเดียวเอง ไปครับผมโอ้ อ๋อนาทีนี้ขอหัวได้ไหมอุ้ยได้กระดูกตูดว่ะ ไอ้เหี้ยรถมันแรงอ่ะมันทำลูกมาแน่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้เราไม่ได้ทำลูกมาเศร้าอ่ะ รถไม่แรงแซงใครไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยนี่เซิร์ฟหน่วง นี่เน็ตหน่วงไอ้สัตว์ เฮ้ยหน่วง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 ได้ไงวะ เหี้ยเอ้ยอยู่ท้ายเลย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ XMax300 เรียบร้อยผม ปิ๊กเป็นพุ่มเลยเฮีย มีแต่รถแรงๆอ่ะ ของจริงครับเซิร์ฟนี้รถแรงๆทุกคันเลย เดี๋ยวเราไปถึงหน้าเส้นเดี๋ยวเราค่อยทำแบบนี้ ครับผมครับทำลู่เลย ทำลู่ 66ครับเรียบร้อยแล้วพันเนี่ย มาพร้อมครับ เฮ้ยรถคันนี้รถเชงแน่เลยท้ายต่ำแบบนี้ ลงรถเชงไว้แน่เลยคันนั้นอ่ะ ไม่ไปอ่ะ59พร้อมแดก มึงเจอกูเดิมๆมันเดิมๆมันเดิมๆเดิมๆพร้อมแบกครับผม ไปครับ เดิมๆครับผมเรียกเดิมๆครับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยตอนนี้เรามาหัวว่ะ66มาหัวว่ะ66อยู่หัวว่ะ66อยู่หัวเฉยอะอะไรอะ59บอกพร้อมแบกทำไมอะแพ้66ได้ไงอะแล้วบอกพร้อมแบกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหน่วงแยะไอ้สัตว์ เฮ้ยไม่น่าไม่น่าเหี้ยมหนุ่มได้ไงอะ เน็ตกากเหรอปิง24ไม่ได้จะกากนะไอ้เหี้ยเอ้ย แย่ไหวเหี้ย แย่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 ไอ้เหี้ย66แพ้59แย่ว่ะ เหี้ยเอ้ยละโมเยอะเลย เหี้ยแย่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  เมื่อกี้แม่งแหลกไอ้สัสกำลังบอกอยู่ดีเอามาเอามาจริงจังนะจริงจังนะ ไปดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะไม่มองหลังนะเรามองไปแต่ข้างหน้าแต่มันหน่วง เชี่ยลงบอสเยอะแน่เลยสัตว์หน่วง ไม่มีไปท้าชิงกับใครได้วันนี้อ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยหน่วงอีกแล้วอะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้า โอ้ยอยู่ดีแหลกอ่ะ งงมาก ไม่ไหวไม่ไหวเหี้ยภาพโหลดไม่ทันสงสัยมอนเยอะ ลูกของผมก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย โอ้ยเหี้ยแต่วิ่ง แรงอยู่นะ เกือบ109เอ้ยเกือบ209ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย209เนี่ย เฮ้ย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  ทำไมบินสูงจังอะเวอร์เปล่าเวอร์เปล่า เดี๋ยวผมขอลองปิด mod ก่อน เนี่ย อาจจะเลื่อนขึ้นเล็กน้อยปานกลาง โอเคพร้อมละ เร็วเร็วดิ ไปเลย น้องแบกน้องแบก59แบก66ดี59แบก66ดีอย่าให้66แบกได้ป่ะ ฮัลโหล แล้วบอกผมแบกจะโดน66แบกก็ไม่เอานะ เฮ้ยอ๋อเฮียรถใหญ่ตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เอา เอา เฮ้ยทำไมกูผ่านตรงนี้แล้วมัน หน่วงตลอดเลยอะ เป็นที่คอมกูเหรอวะเอ้ยคอมหรือที่เซิร์ฟเนี่ยเฮียเอ้ย แต่ตอนกูหมอบสายสี่มันไม่เป็นนะสงสัยไม่เกี่ยวกับ mod ภาพนะ เปิด mod ภาพเล่นไปสวยๆไปปวดตาหน่อยแต่ก็สวยๆอะอยากได้ภาพสวยๆอะก็ต้องยอมทนอะเออธรรมดา อยากได้ภาพสวยก็แค่แหละ ไป ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆอยากให้ผมเล่นไฟกับเซิร์ฟไหนบอกผมได้แล้วผมจะไปบุกโอเคนะ บ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆเจอกันครับจุ๊กรู แมว